ข้อ 43 นะคะ สูตรน้ำมะนาวโซดานะคะ ใช้สูตรโซดาต่อน้ำต่อมะนาวคือ 3 ต่อ 1 ต่อ 0.5 นะคะ หากต้องการน้ำมะนาวโซดาในปริมาณ 150 มิลลิลิตรนะจะต้องใช้โซดาปริมาณเท่าไหร่นะคะ ในข้อนี้นะคะ ส่วนผสม ของน้ำมะนาวโซดานะคะ ประกอบด้วยโซดานะคะ ซึ่งมีอัตราส่วนเป็น 3นะคะใส่โซดาไป 3นะคะ ใส่น้ำเปล่านะคะ หรือน้ำนะคะไป 1นะคะ และใส่มะนาว 0.5 ส่วนนั่นเองนะคะ ซึ่งรวมแล้วนะคะ น้ำมะนาวโซดานี้นะคะ จะประกอบด้วย 4.5 ส่วนนั่นเองนะคะ คือนำ3บวก1แล้วก็บวกกับ 0.5 นะคะ ต่อไปต้องการทราบปริมาณจริงนะคะ ปริมาณจริง ของโซดา เราจึงให้โซดามีปริมาณจริงเป็น x นะคะ และโจทย์กำหนดให้ว่านะคะ ต้องการน้ำมะนาวโซดาที่มีปริมาณนะคะ 150 มิลลิลิตรนะคะคำว่าน้ำมะนาวโซดานะคะคือทุกอย่างผสมกันแล้วนะคะ โซดาบวกน้ำบวกมะนาวนะคะ คือน้ำมะนาวโซดามีปริมาตรจริงเป็น 150 ml นะคะ คืออยู่ในช่องนี้นะคะ เราจะนำตัวเลขทั้ง 4 ตัวนี้นะคะ มาแก้สมการโดยใช้นะคะเศษส่วนนะคะ โดยนำนะคะอัตราส่วนนะคะโซดา คือสิ่งที่เราต้องการทราบนะคะหารด้วยส่วนรวมนะคะ ปริมาณของโซดาที่เป็นอัตราส่วนคือโซดาเป็น 3นะคะ อัตราส่วนรวมเป็น 4.5 นะคะ ปริมาณจริงเราไม่ทราบ แต่ทราบว่านะคะอยากได้ปริมาณรวมเป็น 150 มิลลิลิตรนะคะ ดังนั้นนะคะเราจะใช้การคูณไขว้เพื่อแก้สมการนะคะ ปริมาณรวมจึงมีค่าเท่ากับ 3 คูณ 150 และหารด้วย 4.5 นั่นเอง 150 นะคะ หารด้วย 1.5 นะคะ มีค่าเท่ากับ 100 นั่นคือ x มีค่าเท่ากับ 100 ซึ่ง x คือปริมาณของโซดานั่นเองนะคะคำตอบคือข้อคอควาย 100 มิลลิลิตรค่ะ